นั่นเลย
โอ้ถนนใหญ่มากเลยผู้ชมครับ
นู่นฝั่งนู้นนู่นไปตรงนู่น
โอ้ ครับผม
ไปถึงนู่น
ไปดูที่ไหนมาถึงอยากทำถนนใหญ่ๆไว้ให้วัว
โอ้ ไม่ต้องดูหรอกเรา เอาทางดีกว่ามันไม่ได้กี่สอบหรอก
เอาถ้าไอ้ถนนที่เราเก็บไว้เนี่ยแล้วเรามาเทียบกับข้าวกับหญ้าอันไหนคุ้มกว่ากัน
มันสู้หญ้าไม่ได้หรอก เราไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
โอ้ขออนุญาตจับมือหน่อยครับคำพูดนี้ดีมากเลยเราไม่ค่อยเหนื่อย
เรานี่ปั๊บ แค่นิ้วมาจะดูมาไม่ได้กระสอบหนึ่งหรอก ข้าวน่ะ
อ่า
ถ้าเรา หาเวลาทำอะไรไป เราดีกว่า
อืม
นี่ปั๊บเราก็ปล่อยมาบางคนเขาก็
ว่าขี้ไหล
เป็น
แต่ว่าของคุณตาก็คือ
เราช่วยอันนี้ด้วยอะไรด้วย
เอา ผสมกันหนึ่งแหละไม่ขี้ไหลแน่นอนอ๋อ
บางทีก็เอาอันนี้กินบ้างเลย
เอาฟางผสมอ๋อแสดงว่าจะไม่ให้กินใบข้าวเพียว
แต่จากนั้น
ๆขี้ไหลท้องเสีย
มัน ไม่โตมันไม่อ้วนหรอก
อ๋อ
ถ้ากินไปให้กินแบบนี้เลย
ครับผมก็คือถ้าจะให้กินใบข้าวอย่างเดียวนี้ไม่ดีกับวัว
ถ้ากินวันหนึ่งเราต้องกินในนู่นนี่เกือบ2
ต้อง
วันเลยตัดหญ้า
อ๋อครับผม แสดงว่าต้องผสมกันอย่างนี้เนาะมีหญ้าอ่อนหญ้าแก่ผสมเข้าด้วยกันอ๋อถ้ากินใบข้าวอย่างเดียวไม่ดี
ไม่ดี
สวัสดีครับคุณตา ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
โอ้ ผัดไปผัดอะไรของเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกันหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย แล้วเลี้ยงวัวเป็นยังไงบ้างครับคุณตา
โอ้มันก็ดีเลยเนาะ
ดี
ดีแล้วนี่ไปเราก็ตัดหญ้าตัดอะไรที่กินเยอะแยะนู่น
อืม
ทำถนนไปนู่นไปนู่นไปนู่นแล้วก็ตัดออกมาให้กิน
ครับผม
แต่ข้าวนี่ก็ต้องตัดทิ้งบ้างแหละ
ทำไมเลยครับคุณตา
มันสูงขนาดนี้เรา
<laughs>
แล้วมันล้มหมดเลยถ้าไม่ตัด
สูงมาก
มันสูงจริงๆ อันนี้ก็ตัด2
อ๋อ
รอบแล้วนี่
ครับผมทำไมข้าวคุณตาสูงจังเลยครับ
ขี้มันไปอย่างนี้เลยขี้วัวขี้อะไรไปเดี๋ยว
อ๋อคือถ้าคอกวัวน่ะอยู่ใกล้ที่นาเนี่ย
ที่นานี่
มันไหลลงไปเลย
ไปที่คนพาอะไรบ้างเนี่ยเนาะ
<laughs> ขี้คนด้วยขี้วัวด้วยโอ้ข้าวสวยมากเลยนะคุณตา
นี่ สองครั้งแล้ว อันนี้เลิกแล้ว
อันนี้คือตัดสองรอบแล้ว
อันนู้นเพิ่งตัด
อ๋อโอ้
บางทีก็ตัดไอ้ตัวใหญ่ตัวสูงสูงมันมานะนี่มันรอบนี้เอง
ครับผมแสดงว่าขี้วัวนี่กับขี้คนฝากนี่ ทำให้ข้าวสวยได้จริงๆเนาะ
จริง
ครับผมแล้วคุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
โอ้ไม่รู้แล้วกับแฟนกันนี่เนี่ยไม่รู้จักกับแฟนอยู่นู้นเอง
อ๋อมีชาโรเล่ มีบราหมันแล้วก็มีวัวพื้นบ้าน ให้กินอะไรบ้างครับวัวของคุณตานี่
บางทีก็ให้กินหัวอาหารบ้างเลย
หัวอาหาร
บางทีมันก็วิ่งไอ้ตัวเล็กๆมัน แม่มันตายตั้งแต่เล็ก
อ๋อก็เลยต้องซื้อหัวอาหารให้กิน
ให้กิน
ครับผม
นี่จะ ได้2 เดือนกว่านี่
ก็คือซื้อให้เฉพาะตัวที่สำคัญ
สำคัญบางทีนี่มันวิ่งไปก็ตัดให้มันให้กินด้วยแหละ
นิดหน่อยครับผมแต่ว่าวัวของคุณตานี่ ท้องแทบแตกเลยนะมันอ้วนมากๆเลยนะคุณตาอันนี้ให้กินอะไรบ้างพวกนี้นี่ทำไมมันอ้วนจังเลย
ไม่กินอะไรเลย กินแต่นี่เลย
หญ้ากับฟาง
ฟาง
โอ้โห
<laughs>
แสดงว่าคุณตาเลี้ยงวัวดีมากๆเลยนะ
ดูตลอดเลยเนาะ ดูตลอดนี่ที่เพิ่งให้มากินเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้ก็ได้กินอีกวันหนึ่งอีก
ครับผม
ตอนเกือบเที่ยงแล้วก็เราเอา ให้มันกินตาม นี่
อ๋อแสดงว่าตอนเที่ยงนี่จะเอาวัวออกไปผูกข้างนอก
เอานี่ตามนี่ตามนี่ให้มันกินก่อน
ทำไมถึงต้องเอาวัวออกผูกข้างนอกครับคุณตา
ก็ไม่ให้กินมันไปเรียนเลยให้กินแต่ตัวนี้มัน เดี๋ยวขามันเดินไม่ได้
อ๋อ ก็เลยต้องเอาไปผูกข้างนอก
ผูกข้างนอกให้มาเดินไป
ดีไหมครับอย่างนี้คุณตา
บางทีก็ปล่อยไปกินตามถนนไปนู่นไปถึงนู่น
ครับผม
ไปถึงของยายเพ็ญนู่นเลย
ครับผม แสดงว่าวัวของเราเนี่ยคือได้เดินออกข้างนอกกินข้างนอกนะคุณตาเนาะ แล้วก็ได้
นี่เพิ่งเอามาเมื่อกี้เองนี่
อ๋อเอามาปุ๊บก็ให้กินหญ้าในคอก
กินหญ้า
ครับผม
นี่มันมากินตรงนี้โลดเลย
ครับผมแล้วคุณตาผสมพันธุ์ยังไงครับเนี่ย
ต้องพันวันบางนู่นแหละบาน ไปบาน
อ๋อผสมพ่อพันธุ์ตัวแล้วได้ผสมหลอดบ้างไหม
ต้องมา ตอนแรกมันก็ให้ไอ้นี่มัน
หมอผสมให้เป็นยังไงบ้างครับคุณตา
มันก็ มากดีกว่า ไม่กินยังไงมันมาทำให้
อ๋ออันนี้ใบข้าวหรือหญ้า
เนี่ยนี่ หญ้าก็มีนี่ตัด
ตะ อ๋ออันนี้เป็นใบข้าวเนาะ
นี่ อันนี้ตัดผสมธรรมดาไม่ตัดผสม
อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติ
ให้มันกิน
ดีนะอย่างนี้นะคุณตา
มันมาปั๊บเราเอาไปตัดไอ้นู่นมาจากรถหนึ่งมาแล้วก็ผสมต่อ
แสดงว่าถ้าเกิดให้กินแต่ใบข้าวนี่ท้องขี้ไหล
นั่นแหละเฮ้มันไม่เป็นไร
ขี้ไหล
บางคนเขาก็
ว่าขี้ไหล
เป็น
แต่ว่าของคุณตาก็คือ
เราช่วยนี่ด้วยอะไรด้วย
เอา ผสมกันหนึ่งแหละไม่ขี้ไหลแน่นอนอ๋อ
บางทีก็เอาอันนี้กินบ้างเลย
เอาฟางผสมอ๋อแสดงว่าจะไม่ให้กินใบข้าวเพียว
แต่จากนั้น
ๆขี้ไหลท้องเสีย
มัน ไม่โตมันไม่อ้วนหรอก
อ๋อ
ถ้ากินไปให้กินแบบนี้เลย
ครับผมก็คือถ้าจะให้กินใบข้าวอย่างเดียวนี้ไม่ดีกับวัวต้อง
ถ้ากินวันหนึ่งเราต้องกินในนู่นนี่เกือบ2 วันนี่กับหญ้า
อ๋อครับผม แสดงว่าต้องผสมกันอย่างนี้เนาะมีหญ้าอ่อนหญ้าแก่ผสมเข้าด้วยกันอ๋อถ้ากินใบข้าวอย่างเดียวไม่ดี
ไม่ดี
ถ้าให้กินอย่างเดียวปุ๊บนี่อีก2 วันต้องไปตัด
นี่ปั๊บ
หญ้าแก่ๆมาให้กิน
นี่ปั๊บเรามาผสมนี่
อ๋อ
มาผสมนี่
ครับผม อืม พอผสมเสร็จแล้วก็เอาไปให้วัวกินได้เลย
แล้วก็ได้ กิน
ครับผม อันนี้ไปดูที่ไหนมาคุณตา
โอ้ไม่ต้องรู้เราเนาะ เราเลี้ยงเราเลี้ยงตลอดเนาะเลี้ยงตาปีเอาวัยรุ่นอยู่บ้านเสม็ดนู่น
ประสบการณ์ เนี่ยนะ
อืม
โอ้
ธรรมดาวัวควายเยอะแยะเลย
ครับผม พอผสมเสร็จแล้วก็ยกไปให้กินได้เลย ครับผม โอ้แต่ว่าวัวของคุณตาอ้วนจริงๆนะ
นี่ เอาตัวเมียนู่น ให้ <coughs> เข้ามาใส่พันธุ์ให้มันไม่ติดแล้วก็เอาตัวหนึ่งไปเขามาเอามาให้แหลกสองตัวนี่มานี่
อ๋อ
เอามาสองตัวนี่ประมาณ3 เดือน 4 เดือนเอง
ครับผม
วัวของเราก็โตเหมือนกันแล้วแต่มันถ้าเชื้อมมันไม่ติด
ก็คือวัวของเรามีปัญหาผสมไม่ติดสักที
นี่มันออกลูกแล้ว
แต่หลังจากออกลูกมาไม่ติดเลย
ไร
<laughs> อันนี้เอามาแลกกันใช่ไหมนี่
แรกนี่สองตัวนี่ เอาตัวหนึ่งไปนี่
โอ้ ครับผม ตอนนี้วัวราคาถูกมากนะครับคุณตา
ถูก
ได้ขายบ้างไหม
โอ้เครื่องขายแล้ว นี่ปัญหาเรา
ทำไมเหรอครับคุณตา
ขาย เราก็ขายเรื่อยๆเลยเนาะ
ถูกก็ไม่เป็นไร
ก็ธรรมดาเลยเนาะ ถ้าไม่มีเงินมีอะไรได้ก็เราก็ แบ่งไว้ขาย
อืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินก็พอได้ขาย ไม่ถึงกับเดือดร้อนอะไรมากมาย อ๋อ ครับผม
บางทีก็ ขายแพงไม่ได้เราก็บางทีเราขาดมือขาดอะไรเราก็ ธรรมดาเลยเนาะ
อืม พอได้ใช้นะคุณตาเนาะ
นั่นแหละ
แสดงว่าก็ยอมรับสภาพได้
น่ะ
ไม่ใช่ว่าราคาแพงก็จะไม่ขาย ราคาถูกก็จะไม่ขาย
นั่น
ครับผม ภูมิใจไหมครับที่ได้เลี้ยงวัวนี่
วิภูมิใจเลยเนาะ เราก็ดีปั๊บเราก็ทำอะไรนี่เรียบร้อยปั๊บเรา ผัดไหมผัดอะไรทำให้เมีย ท่อบางทีก็ท่อข้างนอกบางทีก็ท่อกลางคืนท่อข้างใน
ครับผม ก็แสดงว่าอันนี้คืออาชีพเสริม ทำเสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้อ๋อ
นั่นแหละ
ครับผม แล้วเวลาวัวไม่สบายคุณตาสังเกตอาการยังไงบ้าง
มันไม่ค่อยเป็นอะไรเลย
ไม่ค่อยเป็นอะไร อ๋อ
นั่น
แสดงว่าวัวไม่ค่อยสบาย แสดงว่าคุณตาเอาออกก็
ตอนนี้ปั๊บมันดูมันขาไปในแล้วเราก็เอาออก
อืม
เดินเล่นเล่นอะไรแหละ
ครับ
หายาอะไรมันกินอันนี้เด็ก
ครับ แสดงว่าสำคัญเลยก็คือต้องเอาออกข้างนอก อืม เอาออกทุกวันด้วย
ทุกวันเลยเกือบทุกวันเลย
ครับผม แต่ถ้าฝนตก
บางที่ฝนตก
ก็ไม่ได้เอาออกอ๋อ
ไม่เอา
ครับผม
น้ำเราก็เปลี่ยนตลอด
อ๋อ แสดงว่าน้ำสะอาดมากๆ
นั่น
ทำไมถึงอยากให้วัวกินน้ำสะอาดๆครับคุณตา
เอ้าบางทีมัน ไปขี้ไปอะไรไปมัน ไม่ค่อยกินนะ
อ๋อ
เราก็ล้างไปล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆ2 วันบางทีก็2 วันมันกินหมดเรียบเกือบหมดปั๊บเราก็ล้างเลย
ครับ
บางทีก็ยุงมันเข้ามาเยอะด้วย
อ๋อ มีส่วนเนาะคุณตาเนาะ
แล้วปั๊บเราก็ความทิ้ง พวกยุงพวกมันก็ลงไป
ครับผม
เราก็ทำใส่น้ำใหม่ มันก็กินหมดเลยอย่างนั้น
แสดงว่าได้กินสะอาดกินอิ่ม
นั่นแหละ
นอนหลับสบายเนาะ
นั่นแหละ
ยังไงก็อ้วนเนาะคุณตาเนาะครับผม วัวถูกมากแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
พอเลี้ยงได้ ผมสังเกตเห็นนะวัวของคุณตาเวลากินหญ้าคุณตามัดไว้หมดเลยนะ
บางทีโปรยเลย โปรยกลางคืนกลัวไอ้ตัวเล็กมันมาจะ
พันคอ
มัดคอ
ไม่แต่เวลาที่กินอยู่คุณตาจะมัดไว้
มัดไว้
ทำไมเลยครับคุณตา
เอ้าก็กลัวอันนี้มันกินให้มัดไว้ก่อนแต่กลางคืนเราต้องปล่อยออกบางทีตัวนี้มันจะมาหมุนวันนี้ปั๊บ
พันคออ๋อแต่ว่าถ้ากินเนี่ยต้องมัดไว้เดี๋ยวมันไปแย่งกันครับผม
ติดคอพันคอ มัดไว้ อันนี้มันก็ออกไปกินฝั่งนู้นบ้างอะไรบ้าง
ครับผมคุณตาครับไอชาลี่นี่เลี้ยงง่ายไหม
มันไม่เป็นไรหรอก มันไม่ดื้อมันอะไรเลย ยังกัดตามเพลาสี
อ๋อ คือคุณตาทำ คันนาหรือทางของรถใหญ่มาก
นั่นเลยรถใหญ่ไปเลยเลย
ทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนั้นครับคุณตา
เอาเรา บางทีเราก็เอาไป คนหญ้าคนอะไรคน ฟางคนอะไรเราก็เอารถใหญ่
อืมครับผมแล้วไอ้หญ้าบนทางก็ตัดได้ด้วย
ได้
ครับผม
นี่จะไปดูไหมตรงนี้นี่ตรงนี้เองก็
ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูนะผู้ชมครับทางที่คุณตา อันนี้คือใบข้าวที่คุณตาตัดเนาะโอ้
นี่ตัดเมื่อวานนี่
สูงจริงๆคุณตาโอ้
อยู่อันนี้ตามในพวกนี้มันสูง
ครับผมโอ้สูงมากๆเลย อ๋อตรงกลางนี่คือถนนที่คุณตาทำไว้ใช่ไหม
นี่ ไปนี่แล้วไอ้ตอนนี้ก็ไปนู่น
โอ้ใหญ่นะคุณตานะ ใหญ่มากๆเลย
ไอ้ฝั่งนู้นก็ไปฝั่งนู้นอีกถนนเนี่ย
ครับผมแสดงว่า ถนนนี้ก็สามารถที่จะไว้เลี้ยงวัวได้ด้วย
เลี้ยงวัวบางทีก็ปล่อยให้มันกินเดี๋ยวก็ กินอิ่มมันก็ มาเลยกลับมาคืน
อ๋อ
ข้าวมันไม่กินหรอก
ทำไมเลยครับคุณตา
อ้าวเราเรียกปล่อยปั๊บมันก็กินหญ้าเนี่ยเนาะ
อ่า
บางทีวันนี้เรา ว่างเราก็มาตัดเอา
ครับผม
ถ้ามันสูง เราต้องปล่อยให้มันกิน
ครับผม
นี่ฝั่งนี้เราตัด หลายครั้งแล้วนี่
ครับผมแสดงว่า
อันนี้ก็ตัดหมดแล้วนี่
ไม่คุณตาแสดงว่า ถนนใหญ่ๆก็เท่ากับเรามีหญ้าเป็นของตัวเองเลยนะคุณตาเนาะ
นั่นเลย
สามารถที่จะใช้หลักปักได้เลยนะคุณตานี่
นั่นเลย
โอ้ถนนใหญ่มากเลยผู้ชมครับ
นู่นฝั่งนู้นนู่นไปตรงนู่น
โอ้ ครับผม
ไปถึงนู่น
ไปดูที่ไหนมาถึงอยากทำถนนใหญ่ๆไว้ให้วัว
โอ้ ไม่ต้องดูหรอกเรา เอาทางดีกว่ามันไม่ได้กี่สอบหรอก
เอาถ้าไอ้ถนนที่เราเก็บไว้เนี่ยแล้วเรามาเทียบกับข้าวกับหญ้าไหนคุ้มกว่ากัน
มันสู้หญ้าไม่ได้หรอก เราไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
โอ้ขออนุญาตจับมือหน่อยครับคำพูดนี้ดีมากเลยเราไม่ค่อยเหนื่อย
เรานี่ปั๊บ แค่นิ้วมาจะดูมาไม่ได้กระสอบหนึ่งหรอก ข้าวน่ะ
อ่า
ถ้าเรา หาเวลาทำอะไรทำอะไรไป เราดีกว่า
อืม
นี่ปั๊บเราก็ปล่อยมามันมากินไปถึงนู่นนู่นไปถึง
ครับผม
ใส่เพชรนู่น
ครับผม
ปล่อยให้กิน อันนี้ก็ตัดกินที่นี่ที่นู่น
ครับผมแสดงว่าไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยน้อย
ไม่ค่อยเหนื่อยหรอก
แต่ถ้าไม่มีพื้นที่อย่างนี้เหนื่อยแน่นอน
เหนื่อย โอ้บางทีไปตัดของเขายาก
อ๋อแสดงว่าเจอปัญหามา แสดงว่าเคยไปตัดของเขามา
ยังไม่เคย
ไม่คือเคยหญ้าไม่พอแล้วไปตัดที่อื่นมา
ไม่เคยไป
อ๋อคุณตาวางแผนดีมาตลอดเลย
มันไม่
ขี้วัวคุณตาบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้
เก็บไปใส่ พวก นี่นะผมสบายผมตามโกรย
ต้นมะม่วง
โกรยเริ่มโกรยเลยก็จี้จี้อาใจโตบับ กูยังมาซีตัวนี้มันเมียนบรรทุมไว้เรียน
ครับผมอ๋อก็คือถ้าขี้สดๆอย่างนี้เนาะ2 วันก็เก็บออก
เก็บออก
ถ้าไม่เก็บออกวัวจะไม่กินหญ้า
ไม่กิน
เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็น
นั่นเลย
อ๋อ แสดงว่าคุณตาก็จะเก็บ2 วันออกครั้ง
เนี่ยนี่ที่เก็บลุงของมันเยอะแยะเลย
อ๋ออันนี้คือเก็บเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ ลุงนี้ก็เก็บหมดเลย
<laughs> ครับผมอันนี้พรุ่งนี้ก็เก็บออกเลย
บางที
จะไม่มีขี้เหลือไว้เนาะ
ไม่มีเดี๋ยวบางทีก็เอายูเรียมาช่วยดูนิดหน่อย
ครับผม อ๋อ